รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เอาละฮะนี่คือรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องราวที่คุณผู้ชม คิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ แล้วก็เกิดขึ้นจริงด้วย กับผมกอล์ฟเบญจพลครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าจะพูดถึงหุ่นยนต์ หรือว่าตัวการ์ตูนจากภาพยนตร์เรื่องดังนะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าจะต้องอยู่ในใจของหลายๆ คนครับ แต่วันนี้ฮะเราจะพาไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ นอกจากที่เขาจะชื่นชอบแล้วนะครับ เขายังประดิษฐ์และสร้างขึ้นมาอีกด้วย สร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของตัวเอง ใช้เศษเหล็กฮะเขาทำได้ยังไงนั้นแหมต้องไปดูกันแล้วครับ กับช่วงนี้ครับ มีเรื่องมาเล่าครับ
สถานที่ที่ทางรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้ก็คือ จังหวัดอ่างทองครับ ที่นี่เขามีสุดยอดช่างเหล็กฝีมือดีที่สร้างสรรค์ผลงานยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ ซึ่งผลงานทุกชิ้นของเขานั้นก็ประดิษฐ์จากเศษเหล็กทั้งสิ้นครับซุปเปอร์ฮีโร่เศษเหล็กจากฝีมือคนไทยเหล่านี้ตั้งอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทองนั่นเองครับ
หุ่นยนต์เหล็กเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วก็จริงผมเรียนเครื่องกล ก็คือเกี่ยวกับพวกช่างๆอะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปคลุกคลีกับพวกงานเชื่อมงานอะไรมาตั้งแต่ตอนเรียนจบ พอจบมาก็จริงก็คือทำงานบริษัททั่วไปครับ แล้วก็เอาเวลาส่วนหนึ่งที่แบบว่างๆวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ก็มานั่งทำมันที่ที่เราชอบนั่นแรงบันดาลใจหลักๆ ก็คือมาจากอยากทำของเล่นของตัวเองทำเล่นอยู่สัก 2-3 ปี ผลงานมันก็เยอะก็คือผลงานนี่หมายถึงว่าอยู่ในบ้านไม่ได้ไปโชว์ใครนะครับ แต่มีคนมาเห็นก็เลยเริ่มมีไอเดียเริ่มขายแต่ตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นก็ยังทำงานประจำอยู่ แต่พอขายสักช่วงหนึ่งมันคือผลตอบรับค่อนข้างดีก็เลย ตอนนั้นคิดง่ายๆว่าคืองั้นก็ลองทำจริงๆจังๆดูเนี่ยน่าจะสนุกมันก็ตัดสินใจเราออกจากงานมาแล้วก็มาทำเป็นธุรกิจตั้งแต่เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วครับ
โอ้ที่แท้บ้านหุ่นเหล็กก็เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณไพโรจน์นั่นเอง ที่นำเอาอะไหล่เก่าเหลือใช้จากเครื่องยนต์ต่างๆ มาสร้างเป็นหุ่น และนำมาเชื่อมประกอบกันในรูปแบบหุ่นยนต์ที่โด่งดังจากภาพยนตร์หลายๆ เรื่องเช่น Transformer เอเลี่ยน แต่พี่เขาไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ เพราะหุ่นของเขามีตั้งแต่ขนาดใหญ่ 2 เมตร ไปจนถึง 4 เมตรเลยนะครับ
วัตถุดิบส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนว่าคือผมจะมีของเยอะมากแต่ต้องบอกว่าของพวกนี้เกิดจากการค่อยๆสะสมมานะครับนั้นวัตถุดิบส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยจะมาจากเชียงกงเชียงกงก็คือของที่เสียแล้วจากการเอาไปขายเป็นของมือสองไม่ได้เนี่ยเราก็ไปรับซื้อพวกนี้มาแล้วก็ร้านรับซื้อของเก่าที่เหลือคือเกิดจากเราไปเจอแล้วก็คือขอซื้อเข้ามาครับนั่นก็คือหลักๆก็คือมาจากของตีว่าเป็นงานเหมือนงานรีไซเคิลนะครับ ของที่คนอื่นเขาไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นผมก็จะไปหามาทำ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีส่วนจัดแสดงให้คนเข้ามาชมด้วย เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าหุ่นเหล็กที่นี่จะยิ่งใหญ่และสวยงามขนาดไหน
โซนนี้จะเป็นโซนที่ไว้เก็บชิ้นงานที่เสร็จแล้วแล้วก็บางชิ้นก็จะเป็นชิ้นที่เราไม่ได้ขายหรือว่าบางชิ้นอาจจะเป็นชิ้นของลูกค้าที่ยังไม่ได้ส่งก็จะเอามาเก็บไว้โซนนี้เพราะฉะนั้นถ้าคนเคยมาที่เนี่ยจะมาแต่ละรอบอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าหุ่นมันจะเวียนไปเรื่อยๆ ตัวนี้คนชอบถ่ายรูปมาก ตัวนี้ถ้าดูผ่านๆก็เหมือนเหล็กมีรูๆธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าลองดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันคือทำมาจากน็อตตัวเมียเชื่อมติดกันซึ่งตัวนี้ใช้เวลานานกว่าหุ่นอื่นๆหมดเลยเพราะว่าต้องใช้ แน่ๆคือน็อตทุกตัวเกิดจากการเชื่อมด้วยมือ เพราะฉะนั้นทั้งตัวนี้คือใช้น็อตเยอะมากแล้วก็ใช้เวลานานมากอย่างตัวที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจน่าจะมาจากเรื่องไอรอนแมน จริงไอรอนแมนก็จะมีตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยซึ่ง เราก็จะเลือกตัวที่เราชอบมาทำก่อนนะครับ นั้นแต่ว่าในหุ่นแต่ละตัวเนี่ยจะอะไหล่แต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันขึ้นกับที่เรามีสต็อกอยู่ด้วยเพราะนั้น คือบางคนมาจะจำได้เลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดิม เพราะว่าอะไหล่มันเปลี่ยนไปแล้วครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นอีกงานอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใช่หุ่นละอย่างนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจจาก ในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็ เราใช้ตะปูตอกทีละตัวเหมือนกันถ้าซูมมาใกล้ๆจะเห็นแล้วว่าไม่มีรอยล่างเลยก็คือใช้การตอกด้วยมือครับ แต่อันนี้ที่เราไม่ได้ใส่ตะปูตรงขอบเพราะว่าเราตั้งใจให้ภาพเด่น เพราะถ้าใส่ตะปูตรงขอบบางทีอยากให้รูปเด่นมากกว่า อันนี้จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 9 องค์แรกที่เราทำ เป็น3มิติเมื่อกี้เราเห็นหุ่นที่เป็นกล้ามใหญ่ๆนะครับก็ใช้น็อตอันนี้ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันเพียงแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำให้ใครคือเราอยากทำของเราเองครับอยากจะทำเก็บไว้ที่โรงงานแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งไว้สักโซนหนึ่งจัด ให้คนที่มาเที่ยวมาชมนะครับซึ่งอันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับก็แต่ตอนนี้ยังไม่อยากเอาไปตั้งด้านนอกเพราะว่าอยากให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก็ รายการนี้น่าจะเป็นรายการแรกมั้งครับที่มาเห็น อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกอาคารแล้วก็แต่ยังอยู่ในร่มอยู่นะครับก็อันนี้ก็เป็นรถผมเองซึ่งรถคันนี้ขับได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราถอดแบตเตอรี่ออกก็คือจอดไว้ให้คนถ่ายรูปอย่างอันนี้ก็คือทำเล่นๆกันก็คือมันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่มันมีรถมันมีฟันก็เลยทำแล้วก็ใส่ฟันเหล็กให้มัน ก็เดี๋ยวไปดูที่ช่างนั่งทำงานเลยว่าก่อนจะออกเป็นนี้เป็นไง อันนี้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ อันนี้ชิ้นงานจะเป็นถ้ามองตรงหน้าอกหุ่นเนี่ยจะเป็นรถ BMW รถหัวรถจริงๆนะครับเราได้อะไหล่ของรถ BM มาแล้วก็มาตัดหลายๆส่วนของหุ่นตัวนี้ก็จะมาจากเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆอ่ะใกล้ๆนี้อันนี้จะเป็นเครื่องสูบน้ำทั้งลูกเลยครับ หรือว่าอย่างอันนี้ก็จะเป็นโช้ครถยนต์ที่เสียแล้วอย่างอันนี้นี่น่าจะคุ้นกันเลยมั้งครับก็เป็นถังแก๊สคือหุ่นตัวใหญ่ๆตัวนี้ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานเหมือนกันเพราะว่า มันต้องเก็บงานตัวนี้ถ้าทำจริงๆน่าจะสัก2 เดือนนั้นตัวใหญ่ๆจะไม่ได้ทำเป็นปกติ นอกจากมีคนสั่งหรือว่าคือแต่ตัวแรกๆมักจะมาจากผมอยากได้เองก็ทำตั้งไว้
ว้าว เมื่อกี้ได้ยินว่ามีคนมาสั่งทำด้วย ไม่ทราบว่าลูกค้าที่มาสั่งทำเป็นใคร และส่วนใหญ่นิยมรูปแบบไหนกันครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเราทำหลักๆคือเราโฟกัสไปที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นลูกค้าปัจจุบันยังเป็นต่างประเทศอยู่ก็คือแต่ว่าคนที่มาหาผมเนี่ยมักจะเป็นซื้อไปตกแต่งสถานที่หรือจะเป็นคนซื้อไปขายต่อในประเทศนั้นๆอีกทีนึงครับแต่ว่าคนไทยก็เริ่มมีมา เยอะขึ้นซึ่งส่วนใหญ่คนไทยที่มักจะมาสั่งเนี่ยมักจะเป็นพวกร้านกาแฟร้านอาหารแล้วเขาบางทีเขาจะมีรูปแบบของเขามาให้เช่นทำโลโก้อย่างเงี้ยก็จริงมันทำได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า นึกถึงว่าถ้ามีงานประติมากรรมที่ใช้วัสดุอื่นทำเช่นงานทองเหลือง เหล็กก็ทำแบบทองเหลืองได้เพียงแต่ว่า รูปลักษณ์มันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย นั้นงานประติมากรรมทำได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าอยากได้อะไร อันนี้จะเป็นโซนที่หุ่นที่เสร็จแล้วแล้วก็จะทำสีที่ห้องนี้ คือเรามีตัวดูด ผ่านม่านน้ำมันก็จะไม่ข้างนอกก็จะไม่เหม็นไม่ได้กลิ่นอะไร แต่สีที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีใช้สีรถยนต์ทั้งหมดนะครับเพื่อให้มันวาง outdoor ได้ยุคแรกๆเนี่ยผมลงแค่แลกเกอร์ให้แต่ว่าปัญหาคือเวลาตั้ง outdoor เนี่ยสนิมขึ้นตอนนี้ก็เลยใช้วิธีทำสีเลยเหมือนรั้วบ้านนะครับเพียงแต่ว่ารั้วบ้านเราทำสี พื้นๆมันเรียบไม่สวยมันไม่มี texture เราก็เลยใช้วิธี paint แต่ก่อนจะ paint ก็ต้องมีสีรองพื้นข้างล่างเพื่อให้มันทนนั้นปัจจุบันที่เห็นบางคนก็ถ้าไม่สังเกตอาจจะคิดว่าเป็นสีเหล็กจริงๆแต่ไม่ใช่นั่นเป็นสีที่เกิดจากการตั้งใจ paint ก็มันก็ทำให้ผลงานมันดูดีขึ้นครับ
แหม่ได้ชมหุ่นจากเมืองนอกมาก็เยอะแล้ว แต่คุณพี่ไพโรจน์แก่ก็ไม่ลืมความเป็นไทยนะครับ เพราะที่บ้านหุ่นเหล็กแห่งนี้ก็มีงานประติมากรรมที่เป็นแบบไทยๆด้วยเช่นกันนะครับ
ครับอันนี้จะเป็นองค์ประติมากรรมพระพิฆเนศที่เราส่งประกวดเมื่อปี 49 นะครับอย่างองค์นี้ก็ ถอดแยกชิ้นส่วนได้ทั้งองค์นี้น่าจะหนักอยู่ประมาณสัก60กิโลอย่างอันด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปที่เราทำคือบนนี้พยายามจะแยกงานที่เป็นหุ่นยนต์ออกไปพยายามเอางานไทยๆมาไว้บนนี้
โอ้โห สวยงาม ประณีตไม่แพ้งานทองเหลืองเลยนะครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณไพโรจน์ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยนะครับ
แรงบันดาลใจในการทำหุ่นยนต์พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่มาจากความชอบเพราะนั้นก็อยากจะฝากว่าถ้าใครที่ชอบอะไรหลงรักอะไรตั้งแต่เด็กๆหรือว่าเรารู้ตัวเราชอบอย่างเงี้ยผมว่าหยิบเอามาทำเพียงแต่ว่าอย่างช่วงแรกผมทำเนี่ยผมไม่ได้คิดเรื่องตัวเงินเลย ซึ่งทุกวันนี้ก็จริงก็ถ้าทำชิ้นไหนชอบก็ไม่ได้คิดว่าจะขายนะครับนั่นก็คือส่วนใหญ่ก็คือทำมาจากความชอบส่วนตัวแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะตอบแทนเรากลับมาเองครับ
ต้องถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งคนไทยนะฮะที่เก่งมากๆนะครับเปลี่ยนจากความชอบมาเป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนจากแรงบันดาลใจมาเป็นอาชีพตอนนี้ดังไปทั่วโลกเลยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดฮะอยากจะเห็นของจริงให้เห็นกับตาตัวเองขอเชิญได้ที่จังหวัดอ่างทองนะครับหาไม่ยากเลยฮะอยู่ริมถนนสายหลักนั่นเองครับช่วงหน้าฮะผมยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกครับแต่ว่าตอนนี้ พักสักครู่ครับ หมู่บ้านแห่งนี้ฮะแปลกเพราะว่าเขาเลี้ยงสัตว์มีพิษครับมีพิษถึงขั้นฆ่าชีวิตคนได้เลยนะ